ยนอ ยกให้เขาเป็นพญาคู่เคียงกับเจ้าบ่คือเขาบ่สมกันปานดินกับฟ้าสีตาของกันเลยเบิดค่าเลยขายตาย ให้มันเป็นจังสีจนเอาสารปัญญาได้มาครองบ้านอย่าให้มันเจริญได้สิ้นคำสาปเมื่อมีงูใหญ่ลอยน้ำข้ามโค้ง
ว้าวเพราะมากเลยค่ะพี่แบบว่าเป็นที่ที่แรกเลยแล้วก็เป็นคนแรกที่ได้ฟัง
ใช่ครับเป็นคนแรกที่ได้ฟังด้วยมอบให้จริงๆคนเดียวนะครับ
แบบว่าดีใจมากเลยค่ะแบบหนูปลื้มพี่มาตั้งแต่แรกแล้วพอได้ฟังซิงเกิลแรกก็แบบ ว้าว ขอบคุณนะคะที่แบบว่าอุตส่าห์ร้องเพลงแบบซิงเกิลแรกของพี่ให้ฟังอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับเกรงใจครับ
คือเพราะมากเลยค่ะ
ครับผมครับ
อืม
พี่เป็นใครครับ
อ๋อครับอาจารย์
อืมครับ
อ๋อพี่เหนื่อยไหมคะแบบร้อนไหม
โอ้ ย
เดี๋ยวหนูเช็ดให้นะ
เฮ้ยบางเรื่องมึงเล่นนอกฉากแล้วมึงอะนอกฉากแล้วมึงอะมึงนี่บ่ได้เลยนะมึงเนี่ยเฮ้ยมึงไปไหนมึงไปไหนมานี่เลย